Xbox Wireless Headset รูปทรงเรียบง่ายดูทันสมัย ตัวหูฟังโดยรวมทำจากพลาสติก สีดำล้วนตัดกับสีเขียวตรงบริเวณวงล้อควบคุมทั้งสองข้าง ด้านในมีสัญลักษณ์ L และ R ตัวใหญ่ชัดเจน ด้านซ้ายจะเป็นส่วนของก้านไมโครโฟน สามารถปรับองศาทิศทางได้ง่าย หรือจะพับเก็บเข้าไปตอนเวลาไม่ใช้ ส่วนด้านขวาสลักชื่อโลโก้ Xbox และเป็นส่วนควบคุม volume เสียง เราสามารถหมุนเพิ่มลดเสียงได้อย่าง smooth เริ่มต้นใช้งานหูฟังด้วยการกดปุ่มสีเขียวที่ข้างซ้าย นอกจากสวิตช์เปิดปิดแล้วยังมีปุ่ม mute ไมค์และวงล้อควบคุมโหมดเสียง เมื่อเราเชื่อมต่อหูฟังเป็นครั้งแรก จะได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ ให้เรากดอัปเดตได้เลย เมื่อเชื่อมต่อหูฟังเรียบร้อย เราสามารถเข้าไปตั้งค่าหูฟังของเราใน Xbox Accessories ในเครื่อง Xbox ของเรา ในส่วนนี้จะมี preset ของ EQ ในโหมดต่างๆให้เลือก และมีโหมด Bass Boost ให้เราได้เพิ่มความดังความแน่นของเบส สามารถเปิดปิดไมค์อัตโนมัติได้ ตรงไมค์มีไฟสถานะ สามารถปรับเพิ่มลดความสว่างได้ ตัวไมค์สามารถมอนิเตอร์เสียงที่เราพูดได้ เราสามารถเลือกฟังเสียงจากตัวเกมหรือจากแชทด้วยการหมุนวงล้อควบคุมด้านซ้าย หรือหมุนมาที่กึ่งกลางเพื่อได้ยินสองอย่างเท่าๆกัน ตัวหูฟังรองรับระบบ Dolby Atmos โดยเราต้องเข้าไปเปิดระบบที่แอป Dolby ที่ดาวน์โหลดจาก Microsoft Store เมื่อเราเปิดระบบ Dolby Atmos ผ่านแอปแล้ว เราสามารถเข้าไปตั้งค่าเสียงเพื่อให้ได้เสียงที่มีรายละเอียดมากขึ้น ตัวก้านของหูฟังสามารถปรับความยาวได้ตามล็อก ทดสอบเสียงจากหูฟังโดยการอัดผ่านไมค์ที่เปิดระบบอัดแบบ surround
Better watch myself here.
Something is out there.
ทดสอบเสียงไมค์จากหูฟัง
Hello test check check 1 2 3 4 5 check check Hello 1 2 check check.
ราคาหูฟังที่ขายใน Microsoft Store อยู่ที่ 99.99 เหรียญ